มงคลสูตร ตอนที่ แปดสิบสี่
วันนี้จะได้พูดมงคลในข้อที่ว่าการสนทนาธรรมตามกาลเป็นมงคลสูงสุด ภาษาบาลีท่านใช้คำว่ากาเลนะธัมมัสสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง การสนทนาธรรมก็คือการซักถาม หรือการสอบถามหรือการไต่ถามเกี่ยวกับเรื่อง พระธรรมวินัยหรือเกี่ยวกับเรื่อง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจยิ่งๆขึ้นไป การที่ ภิกษุผู้ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่พรรษาแรกจนถึงพรรษาที่ห้าเนี่ยท่านให้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยกับผู้ประชายะอาจารย์ เป็นช่วงที่ ต้องศึกษาเล่าเรียน เป็นช่วงที่จะต้องซักถามข้อสงสัยต่างๆก็ทรงจำในสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย สงสัยข้อไหนก็ไต่ถามจากผู้ประชายะอาจารย์หรือ สนทนา เรื่องธรรมเรื่องวินัยกับ ภิกษุ ด้วยกันเอง จากพรรษาห้าถึงพรรษาที่สิบ ก็เป็นช่วงของการทำความเข้าใจเป็นช่วงของการ สอบสวนข้อความต่างๆหรือพิจารณาข้อความต่างๆอันไหนที่ยังไม่แจ่มแจ้งก็ ให้สอบถามให้ศึกษาให้เข้าใจแจ่มแจ้ง เมื่อพรรษาสิบแล้วเรียกว่าเป็นพระเถระ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มั่นคงในพระธรรมวินัยแล้ว ก็จะได้ เผยแพร่พระธรรมหรือประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่พระภิกษุ ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาว่า ตั้งแต่พรรษาแรกถึงพรรษาที่ห้านี้ท่านให้ถือนิสัยก็คืออาศัยอยู่กับพระอุปัชฌายาอาจารย์ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ได้สอบถามได้สนทนาในข้ออรรถข้อธรรมที่เป็นปัญหาที่ยังไม่เข้าใจ คราวนี้ในเรื่องของ การสนทนาธรรม ก็ก่อให้เกิด ปัญญา เราคงเคยได้ยินว่าในเรื่องของการ ศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้เกิดความเข้าใจให้เกิดความรู้เพิ่มขึ้นนั้น ท่าน ได้กล่าวว่าต้องประกอบไปด้วย หนึ่งละสุตตะก็คือ ฟังหรืออ่าน อันที่สองก็จินตะก็คิด ฟังมาแล้วอ่านมาแล้วก็คิด สงสัยขึ้นมาท่านก็ให้สอบถาม เพื่อให้เกิดความเข้าใจให้คลายสงสัย เมื่อจำได้ก็ให้บันทึกไว้ เรียกว่า เป็นขั้นตอนของการที่ทำให้เกิดความเข้าใจ เป็นขั้นตอนที่ ทำให้เกิดความรู้ความฉลาดความสามารถ อันนี้พูดถึงเรื่องของการ สนทนาการสอบถามก็เป็นประโยชน์ คราวนี้ในเรื่องของ การที่ ผู้ที่สงสัย ในพระธรรมวินัยนั้นไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่พระภิกษุเท่านั้นที่จะต้อง สนใจศึกษา สนใจในการที่จะ สอบถาม ในข้ออรรถข้อธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแล้ว ว่า มีข้อความเป็นอย่างไร มีเนื้อหาอย่างไร อย่างไรถูกอย่างไรผิด ก็มีความจำเป็นสำหรับชาวพุทธทั้งปวงได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธคือ ผู้รู้ รู้ตามพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าไม่ฟัง เมื่อฟังแล้วเกิดความสงสัยไม่ถาม ก็เป็นชาวพุทธที่ดีไม่ได้ ฉะนั้นในเรื่องของการศึกษา พระธรรมวินัย พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรง ตรัสรู้เพื่อประโยชน์ของพระภิกษุหรือสามเณรเท่านั้น แต่พระองค์ทรงตรัสรู้เพื่อประโยชน์ของทั้ง มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพื่อที่จะ ให้เกิดปัญญาเกิดความเข้าใจ เนื่องจากสัตว์โลกทั้งปวงยังมืดมนอยู่ ด้วยอวิชชาด้วยความไม่รู้ ฉะนั้น พระธรรมวินัยที่พุทธองค์ทรง ตรัสรู้แล้วที่พระองค์ ทรงแสดงนั้นจึงเป็นเรื่องของปัญญาทั้งหมดเลย คือเพื่อให้เกิดความเข้าใจในสภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือเข้าใจความจริง คือเข้าใจธรรมะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะเข้าใจในความไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนคือสภาพที่เป็นจริง เข้าใจในการที่จะต้องละทิ้งในสิ่งทั้งปวงไปทุกๆคนเป็นเช่นนั้น ถ้าว่าเราไม่เข้าใจอย่างนี้ก็จะหลงติดยึดอยู่ ในความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนแสวงหาในสิ่งที่คิดว่าเป็นของของเราเที่ยงแท้แน่นอน แต่ในที่สุดก็ต้องทิ้งสิ่งทั้งหมดนั้นไว้ในโลกนี้ เกิดมา สุขบ้างทุกข์บ้างแล้วก็ตายไปแล้วก็เกิดใหม่สุขบ้างทุกข์บ้างแล้วก็ตายไปอันนี้ก็ไม่ต่างจากสัตว์ทั้งหลายเพราะว่า ถ้าหากว่าเราไม่มีปัญญาไม่มีความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่รู้จักประโยชน์ทั้งโลกนี้โลกหน้าและประโยชน์สูงสุด คือดับทุกข์ทั้งปวงได้นั้นก็ไม่ต่างอะไรไปจากสัตว์ทั้งหลายเพราะสัตว์ทั้งหลายนั้น เกิดมาแล้ว ใช้ชีวิตอย่างไรก็คือ แสวงหาอาหาร ขับถ่าย หลับนอน แล้วก็สืบพันธุ์ ไม่ได้มีปัญญาอะไรเลยเพียงแต่ยังชีวิตให้เป็นไปแต่ละวันๆเท่านั้น ถ้ามนุษย์เกิดมาแล้วก็เพียงแต่ แสวงหาปัจจัยสี่เพื่อเลี้ยงชีพ แล้วก็ต้องการที่จะสะสมให้มากมายโดยยึดมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเราที่จะต้องใช้สิ่งเหล่านั้นหรือมีสิ่งเหล่านั้น หลับนอน ขับถ่าย สืบพันธุ์ โดยไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าทั้งตัวเรา ไม่มี ของของเราก็ไม่มี ตัวตนของเราก็ไม่มีเพราะต้องทิ้งมาในโลกนี้ ในที่สุดแต่ว่าในขณะแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ก็ ทิ้ง กาลเวลาผ่านไปก็เหมือนกับทิ้ง คือ เป็นระยะเวลาที่จะต้องอยู่ในโลกนี้นี่สั้นลงสั้นลงสั้นลงในที่สุด ก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในโลกนี้ สัตว์อื่นที่ไม่ใช่มนุษย์นั้นก็เป็นเช่นนี้ถ้ามนุษย์ไม่เข้าใจธรรมะตามความเป็นจริงนั้นก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้เหมือนกันคือไม่ต่างกันเลยเกิดมาก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการเกิดนั้น อันนี้เป็นเรื่องของความจำเป็นที่จะต้อง ศึกษาธรรมะสนทนาธรรมะให้เกิดความเข้าใจตามความเป็นจริง การสนทนาธรรมในข้อที่ว่า เป็นมงคลนี้ การสนทนานี่ คือการสนทนาตามกาล การที่ว่านี้ ก็แบ่งเป็นสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ ในเวลาที่อกุศลเกิดขึ้น เมื่อมีจิตหดหู่ เมื่อมีความฟุ้งซ่านเมื่อมีความสงสัย สนทนาธรรมสอบถามธรรมะ ฟังธรรมะ มีความเข้าใจเกิดขึ้น จิตสงบระงับจากอกุศลในขณะนั้น คือความเข้าใจที่ท่านเรียกว่าปัญญาเกิดขึ้นนั้น เป็น โสภณเจตสิกก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตทำให้จิตนั้น ผ่องใส ทำให้จิตนั้นเป็นจิตที่ดีงาม ในขณะที่จิตเป็นกุศลที่เป็นจิตที่ผ่องใสดีงามอยู่นั้นขณะนั้น อกุศลทั้งปวงก็ไม่เกิดขึ้น เวลาใดที่สนทนาธรรมฟังธรรมศึกษาพระธรรม กุศลเกิด อกุศลไม่เกิดเวลานั้นท่านว่าเป็นเวลาที่ ถูกต้องเป็นเวลาที่เหมาะเป็นการสนทนาธรรมตามกาล อันนี้ประเภทหนึ่ง ประเภทที่สองก็คือเวลาที่สะดวก ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้าเวลากลางวันหรือว่าเวลาเย็นหรือเวลาหัวค่ำหรือเวลารุ่งเช้าสำหรับภิกษุท่านศึกษาพระธรรมวินัยนั้นอาจจะสนทนากันในช่วงหัวค่ำหรือในช่วงของ ตอนเช้า หรือในช่วงของรุ่งเช้าก่อนไปบิณฑบาต มีเวลาท่านก็ สนทนากัน หยิบยกขึ้นมา ธรรมะหมวดใดหมวดหนึ่งที่สงสัย ก็สนทนากัน อย่างนี้ และในสมัยพุทธกาลนั้น ก็จะได้เห็นว่าเรื่องของการ สนทนาธรรมตามกาลนี้พระพุทธองค์ก็ มีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งก็คือ พระองค์ก็เสด็จไปโปรดผู้ที่สมควรจะได้รับการประทานพระธรรมเทศนาให้เข้าใจ หลุดพ้นจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยะอาจจะเสด็จไปตอนเช้า ไปโปรดโดยเสด็จโดยพระองค์พระองค์เดียว ก็มี บางครั้งพระองค์ก็แสดงหลังจากที่ชาวบ้านถวาย ภัตตาหารแล้ว ทรงธรรมอนุโมทนาด้วยการ แสดงพระธรรมเมื่อแสดงพระธรรมจบลงผู้ฟังนั้นก็ บรรลุธรรมคือสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลตาม ความสามารถแห่งการสะสม ความสามารถแห่งปัญญาของแต่ละบุคคลเหล่านั้น บางท่านก็บรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีอนาคามีและบรรลุความเป็นพระอรหันต์ บางทีพระองค์ก็ทรงแสดงในเวลาบ่ายหรือบางทีพระองค์ก็แสดงในเวลาเย็น อุบาสกอุบาสิกาเมื่อสิ้น เวลาที่จะต้องทำมาหากินหรือในเวลาที่ประกอบอาชีพแล้ว ก็ถือดอกไม้ของหอมเข้าไปสู่ พระอารามโดยส่วนมากก็จะเป็นพระเชตวัน เมื่อเข้าไปแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนา จากหัวค่ำ บางทีก็จนถึงสว่างแต่ในเรื่องของการฟังธรรมจนถึงสว่างนี้จะเป็นเรื่องของวันธรรมสวนะ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ วันธรรมสวนะ แปลว่าเป็นวันฟังธรรม ก็คือ วันขึ้นแปดค่ำหรือแรมแปดค่ำขึ้นสิบห้าค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งก็มีอยู่สี่หนด้วยกัน ที่เรียกว่าเป็นวันอุโบสถ อันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ ที่ท่านกำหนดตามเกณฑ์ของเวลา แต่ว่าโดยสรุปตรงนี้ว่าสนทนาธรรมตามกาลนั้นก็คือ แล้วแต่สะดวก เวลาไหนสะดวกในการที่จะต้องฟัง เวลาไหนที่ฟังแล้ว เกิดความเข้าใจ ละความไม่เข้าใจได้ กุศล ประกอบด้วยปัญญาก็คือความเข้าใจนั่นแหละ เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นปัญญา เข้าใจอะไรเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง จิตสงบจากอกุศล เวลานั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นการสนทนาธรรมตามกาลเหมือนกัน คราวนี้ในเรื่องของการ สนทนาธรรมนั้น ก็มีประโยชน์เยอะ ถ้าไม่เคยได้ยินได้ฟัง พระธรรมมาก่อน เกิดสงสัยขึ้นมาก็สนทนากัน ไต่ถาม ก็จะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน สิ่งใดที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วไม่เข้าใจก็จะเข้าใจในสิ่งนั้น บรรเทาความสงสัยได้ ทำความเห็นให้ถูกต้องตรง และจิตของผู้ฟังที่มีความเข้าใจคือปัญญาเกิดขึ้นนั้น ก็ย่อมจะผ่องใส อันนี้ก็เป็น อานิสงส์ของการสนทนาธรรมหรือว่าเป็นอานิสงส์ของการฟังธรรม ในเรื่องของการสนทนาธรรมตามกาลนั้นก็ถือว่าเป็นมงคลเพราะอะไรเพราะว่าเป็น ภาวนา ภาวนาเราอาจจะเข้าใจว่าไปนั่งหลับตา ทำจิตให้สงบ ชื่อว่าเป็นภาวนา แต่แท้ที่จริงแล้วคำว่าภาวนานั้นแปลว่า อบรมกุศลให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น หรืออบรมเจริญปัญญานั่นเอง การทำกุศลสูงสุดในพระพุทธศาสนานั้นจุดประสงค์คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น อยู่ที่ตรงนี้เองก็คือตรงที่ภาวนามัย แม้จะมีทานามัย ศีลมัย และภาวนามัย แยกย่อยออกไปแล้วเป็นสิบ อย่างทานามัย ปฏิทานามัยก็คือการ ให้ส่วนบุญ อนุโมทนามัยการ อนุโมทนาส่วนบุญหรือยินดีในส่วนบุญที่บุคคลอื่นทำแล้วนี้ท่านจัดเป็นทานามัย ศีลมัยก็คือการประพฤติ สุจริตทางกายทางวาจาโดยจิตที่ วิรัตงดเว้นจากอกุศล ก็ประกอบไปด้วย เวยาวัจจมัยการขวนขวายธุระของบุคคลอื่น อปจายนมัย การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนกับบุคคลที่สมควรที่จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแก่ท่าน อันนี้ท่านจัดเป็นศีลมัย แต่ไงก็ตามทานมัยศีลมัยนั้นก็ยังเป็นไปใน เกิดแก่เจ็บตายยังเป็นไปในวัฏฏะอยู่ แม้จะเป็นประโยชน์ทำให้ มีความสุขทำให้มีความเจริญในชาตินี้และชาติต่อไป เกิดในสุคติเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาในหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม ในส่วนนั้นก็ยังเกิดแก่เจ็บตายอยู่ อย่างชื่อว่าเป็นมิจฉาปฏิปทา ก็คือข้อปฏิบัติที่ผิดที่ผิดนั้นไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีผิดหมายความว่า ผิดทางที่จะไม่หลุดพ้นจากความทุกข์จากไฟคือโลภะโทสะโมหะ ยังต้องเป็นไปในวัฏฏะเกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนกุศลชั้นสูงที่เรียกว่าภาวนามัยนั้น เป็นการอบรมเจริญปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกในนามรูปหรือในตัวของเราเข้าใจว่าเป็นธรรมะ โดยปกติเราเข้าใจว่ากายนี้เป็นของของเรากายนี้เป็นเรากายนี้เป็นตัวตนของเรา แต่โดยความเป็นจริงอย่างสูงสุดนั้นกายนี้ไม่ใช่ของของเรากายนี้ไม่เป็นเรากายนี้ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา นั่นคือความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าแต่ละขณะนี้เกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าจะเป็นเราได้ยังไงในความเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่านั้นทุกคนก็เป็นเช่นนั้นเมื่อทุกคนเป็นเช่นนั้นแล้วก็ไม่มีบุคคลอื่นเหมือนกันไม่มีกายของ ของบุคคลอื่นไม่มีกายที่เป็นบุคคลอื่นไม่มีกายที่เป็นตัวตนของบุคคลอื่นแต่ยึดมั่นถือมั่นโดยความไม่รู้ก็คือด้วยอวิชชานั้นว่าเป็น ของของเราเป็นของของเขาเป็นเราเป็นเขา เป็นกายเราเป็นกายเขาอันนี้ เป็นเรื่องของความไม่รู้คืออวิชชาปกปิดอยู่ แต่ถ้ารู้ตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะนั้นนี่ก็เกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลใน การเกิดดับนั้น ว่างเปล่าเหมือนอากาศ ถ้าเข้าใจอย่างนี้นั้นก็คือเป็นภาวนาใหม่อบรมเจริญความเข้าใจที่ถูกต้อง ที่ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกเห็นถูกที่ท่านเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือเห็นถูกว่าแต่ละขณะนั้นเกิดดับว่างเปล่าแปรเปลี่ยนไม่มีเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตน เป็นธรรมะเป็นสภาพที่เป็นจริงอย่างนี้เป็นความเสมอกันของ ทุกๆคนที่เกิดมาเป็นเช่นนี้ อย่างนี้นั่นท่านเรียกว่าเป็นสัมมาปฏิปทาก็คือข้อปฏิบัติที่ ถูกต้อง เพราะอะไรเพราะว่า ละ การเกิดแก่เจ็บตาย เพราะว่า ตัดวงจรของวัฏฏะคือการเกิดแก่เจ็บตาย เพราะว่าปัญญาเกิดขึ้นละความไม่รู้ได้ ตามลำดับจนถึงความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ก็คือไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ภาวนาใหม่ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ที่เป็นปัญญานั้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจาก การ ฟังธรรม และการสนทนาธรรมทั้งการฟังธรรมและสนทนาธรรมนี้คืออะไรก็คือ การสนทนาธรรมนั่นแหละสนทนาคืออะไรก็คือเราถาม หรือคนอื่นเขาถาม เราแสดงหรือเราตอบ ก็เป็นทั้งการแสดงธรรม เป็นทั้งการฟังธรรมด้วย เมื่อ มีคนถามเมื่อเราตอบเมื่อเราถามมีคนตอบ ก็คือต่างฝ่ายต่างก็เปลี่ยนกันแสดงธรรมะ คือความจริงที่ถูกต้อง ต่างฝ่ายก็ ต่างเป็นผู้ถามธรรมะ สอบถามเพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น เมื่อเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว ความเห็นก็ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง คือเห็นตามสภาพธรรมตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะ กายทั้งหมด ที่ประกอบไปด้วยตาหูจมูก ลิ้นกายรวมลงที่ตัวเรานี้ หรือว่าจิตเจตสิกที่เกิด แต่ละขณะ นี้เกิดดับว่างเปล่าแปรเปลี่ยน เป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นอนัตตา เราก็เป็นหนึ่งในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบุคคลอื่นที่เกิดมาในโลกนี้ก็เป็นหนึ่งในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นฉะนั้นจึงเป็นธรรมะทั้งหมด ฉะนั้นจึงเป็นอนัตตาคือ ไม่มีตัวตนเพราะเกิดดับ สิ่งใดที่เกิดดับแล้วสิ่งนั้นก็ไม่คงที่ ก็คือแปรเปลี่ยนไปสิ่งใดที่เกิดดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วไม่คงที่แล้วไม่กลับมาอีก ว่างเปล่าเหมือนอากาศจึงเรียกว่าอนัตตา ไม่สามารถบังคับบัญชาให้คงอยู่อย่างนั้นได้จึงเรียกว่าอนัตตา ไม่สามารถที่ ให้เป็นไปตามอำนาจของเราบังคับให้เป็นไปอย่างนั้น ไม่แปรเปลี่ยนอย่างนั้น ให้เป็นไปตามปรารถนาของเราอย่างนั้น เมื่อไม่เป็นเช่นนั้นจึงเป็นอนัตตานี่คือสภาพความเป็นจริงนี่คือธรรมะ ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเที่ยงเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ได้แก่ความไม่รู้คืออวิชชานั้นห่อหุ้มไว้ ตัณหาก็คือความอยากความติดข้องต้องการ เนื่องจากไม่รู้ว่าแต่ละขณะนั้นเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าเป็นอนัตตาจึงเห็นว่า กายนี้ก็เป็นของของเรา สิ่งที่เนื่องด้วยกายก็เป็นของของเรา กายนี้ก็เป็นเรา สิ่งที่เนื่องด้วยกายของเรานี้ก็ก็เป็นเราเหมือนกัน กายนี้เป็นตัวตนของเรา ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราก็ เนื่องด้วย กายของเรา เนื่องด้วยความเป็นของเรา อันนี้จึงยึดมั่นถือมั่นอันนี้จึงปรารถนาติดข้องต้องการเพื่อที่อยากจะให้ได้สิ่งนั้น มา และเมื่อได้สิ่งนั้นมาแล้วทั้งลาภยศสุขสรรเสริญที่เป็นที่พอใจแล้วก็อยากให้เป็นอยู่อย่างนั้น ให้มีอย่างนั้นให้เป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไม่อยากให้ เกิดดับไม่อยากให้แปรเปลี่ยน คือไม่อยากให้ เราเนี่ย แก่เจ็บป่วยและก็ตายไปจากโลกนี้ ลูกหลานเหลนคนที่เกี่ยวข้องกับเราก็ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้ตาย อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นวิภวตัณหาคือไม่อยากมีไม่อยากเป็นในส่วนที่ไม่พอใจ เพราะอะไรเพราะว่าไม่เข้าใจตามความเป็นจริง ตัณหานี้เป็นเครื่องผูกพันให้ เราติดข้องอยู่แสวงหาในสิ่งที่ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ เรามาสู่โลกนี้เมื่อปฏิสนธิจิต กาย ที่เกิดเพราะผลของกรรมนี้ก็ได้ในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่นั้น ไม่ว่าลาภยศสุขสรรเสริญปัจจัยสี่อะไรก็แล้วแต่มีมากมีน้อยนั้นก็เป็นของโลกนี้ เมื่อจุติจิตเกิดขึ้นคือจิตตายเกิดขึ้น ก็เกิดใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็น สิ่งที่ ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีสิ่งใดเลยที่จะติดตามไปเลย ความเข้าใจอย่างนี้ก็ เกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากภาวนามัย ภาวนามัยก็คือ การสนทนา การไต่ถามการสอบถามธรรมะ ที่เรายังไม่รู้ธรรมะที่เรายังไม่เข้าใจ เกิดความเข้าใจขึ้นความเห็นก็ถูกต้องอย่างนี้ที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นปัญญาถ้าเป็นเจตสิกก็เรียกว่าเป็นปัญญาเจตสิก ความเข้าใจหรือปัญญาเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตนั้น ก็มีความผ่องใส ในขณะที่สนทนากันนั้น ความผ่องใสของจิตที่ประกอบด้วยความเข้าใจนั้น ก็เป็น สิ่งที่เป็นมงคล เพราะว่าในขณะนั้นอกุศลหรืออวิชชาไม่เกิดเพราะกุศลเกิด ความเข้าใจเกิดความไม่เข้าใจก็ไม่เกิด ความไม่เข้าใจก็หมดไปตามกำลังของความเข้าใจ ก็ได้ชื่อว่าเป็นมงคลและเป็นประโยชน์แก่ตนและก็จะเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วย